ดูเรื่องของฟืนไฟกันบ้างในช่วงนี้อากาศแห้งนะครับที่จังหวัดพิจิตรเองเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีนี้ครับ
ครับ
ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนายรณรงค์สิทธิเขตกรปลัดจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2567 ซึ่งจังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเสียหายต่อการเกิดสาธารณภัยทุกประเภทแต่ภัยที่พบเห็นได้บ่อยและสร้างความเสียหายมูลค่ามหาศาลให้กับจังหวัดคืออัคคีภัยซึ่งมีแนวโน้มความถี่และรุนแรงมากขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทและไม่คำนึงถึงความปลอดภัยการเกิดอัคคีภัยแต่ละครั้งก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากสถิติข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2516 นะครับถึง 28 กุมภาพันธ์ศกนี้ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเกิดอัคคีภัยจำนวน 16 ครั้งมีผู้เสียชีวิต 4 รายบาดเจ็บ 2 รายบ้านพักอาศัยได้รับความเสียหาย 15 หลังบ้านเช่า 7 หลังสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับเพื่อทดสอบระบบบัญชาการเหตุการณ์ การประสานการปฏิบัติในการป้องกันและระงับอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่อย่างทันท่วงที เน้นการทดสอบถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการค้นหา กู้ชีพกู้ภัยและอพยพผู้ประสบภัยในที่เกิดเหตุ รวมทั้งการบัญชาการเหตุการณ์ ในระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับจังหวัด ว่ามีระบบการติดต่อสื่อสารในการสั่งการ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไร เพื่อให้สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้รวดเร็ว และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นให้มากที่สุดนั่นเองครับ